รถกระบะ 2026 BYD Shark ได้มาถึงแล้วแอร์ละมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงวงการรถกระบะไฟฟ้า ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย สมรรถนะที่น่าประทับใจและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรถคันนี้ไม่เพียงแต่โดดเด่นในเรื่องของความหรูหรา แต่ยังมีความสามารถในการขับขี่ที่ไม่เป็นรองใคร การออกแบบภายนอกของ 2026 BYD Shak Pickup ทำให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความทันสมัยในเวลาเดียวกัน มันมีรูปร่างที่ดูบึกบึนและมีเส้นสายที่คมชัด ส่วนหน้าได้รับการออกแบบให้กว้างและดุดันด้วยกระจังหน้าใหญ่และไฟหน้า LED ที่มีความล้ำสมัยการออกแบบทั้งหมดนี้ช่วยให้รถดูมีประสิทธิภาพ และสามารถลดแรงต้านทานลมได้ดี เมื่อพูดถึงสมรรถนะ 2026 Shark Pickup มาพร้อมกับการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ที่มีความจุสูง ซึ่งทำให้มันมีแรงบิดที่ยอดเยี่ยม และสามารถลากหนักได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางในเส้นทางที่ทุรกันดาร การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและเงียบสงบ ซึ่งเป็นจุดเด่นของรถไฟฟ้าในการลดมลภาวะทางเสียงและการรักษาสิ่งแวดล้อม ภายในห้องโดยสารของ Shark Pickup นั้นออกแบบมาเพื่อให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบายสุดๆ พื้นที่ภายในกว้างขวางมีการใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงรวมไปถึงการติดตั้งจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการใช้งานทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การควบคุมต่างๆ ของรถสามารถทำได้อย่างสะดวกสบาย และฟังก์ชัน Infotainment ที่ทันสมัยยังช่วยให้การเดินทางของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ระบบความปลอดภัยของรถกระบะ 2026 BYD Shark เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่สามารถมองข้ามได้ โดยมาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยคงเลน และระบบเตือนการชนที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถไฟฟ้าแต่ Shark Pickup ยังสามารถให้ความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยและการตอบสนองในการขับขี่ ไม่เพียงแต่เท่านั้นความสามารถในการขนของของ 2026 Shark Pickup ก็ถือว่าไม่เป็นรองใครโดยมีพื้นที่กระบะหลังที่กว้างขวางพอที่จะบรรทุกสัมภาระได้มาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทำงานหรืออุปกรณ์สำหรับการตั้งแคมป์ ระบบการทำงานของกระบะหลังถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวกสบาย แม้จะต้องยกของหนัก นอกจากนี้รถคันนี้ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในที่ลื่นหรือบนทางที่ยากลำบาก ระบบนี้ช่วยให้รถมีการควบคุมที่ดีขึ้นในทุกสถานการณ์ ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย สมรรถนะที่ดีเยี่ยม และระบบที่คำนึงถึงความปลอดภัยและความสะดวกสบาย รถกระบะ 2026 BYD Shark คือทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่งและความประหยัดในเวลาเดียวกัน มันไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย แต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเหมาะสมกับยุคสมัยใหม่ที่ต้องการรถยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง